โหล มีเรื่องจะเมาส์วันเนี้ย
เอาแก
อ้าวไม่ เมื่อวานอ่ะกูไปได้แฟนคนนั้นมาแล้วนะหล่อมากนะคือมันนั่นเออ หล่อจริง
เฮ้ย นี่เราเอาไปแจ้งฝ่ายพัดดีไหม
ต้องรอไปมันก็หายอยู่ดี
อืมอืมโอเคโอเคตอนนี้มันก็คงเย็นแล้วไม่มีใครอยู่
ไม่ได้นะไม่ได้นะต้องไปคืนฝ่ายพัด แต่เจ้าของเขาไม่อยู่แล้วนะเราก็ต้องไปคืนฝ่ายพัดอยู่ดีป่ะ
เอาไปคืนเขาดีกว่าแบบเราแจ้งฝ่ายพัดไว้เผื่อพรุ่งนี้เขาจะมาเอาเขาต้องการใช้
งั้นเดี๋ยวเราไปคืนกันเถอะ
ไปกัน ส่งงานอาจารย์ฉับยังเนี่ยกูรีบแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งดิเขาจะไปด้วยคนไหมคะ
เฮ้ยกูรีบ ไป
ไปอะไรไปด้วยกันไหมคะ
คะ
ชั้นสามค่ะ
อยู่ห้องสี่บาทแก
อ๋อพวกเราอยู่ห้องสิบเอ็ดเรียนกราฟิกปะ
ใช่เรียนเหมือนกันเรียนโคตรยากเลยอะ
เรียนกราฟิก เฮ้ยสนุกดีออกไม่ยาก
เนาะ
อืมเรียนเป็นไงอาจารย์เป็นไงใจดี
ชิลๆค่ะ
โอ้
ไหม
ใจดีเข้าถึง signature มากเพื่อน
ก็ดีแหละ
อาจารย์นี่สุดยอดเลยสอนเข้าใจมาก
จริง น่ารักทุกคน
เป็น
เนาะ
สุดๆอ่ะ
มิตรภาพมาก
แล้วห้องพวกแกเพื่อนนิสัยเป็นไง
ก็ดีนะไม่ได้แย่นะยกเว้นเอะ
อืมเพื่อนเราก็ช่วยแบกกันทุกคนเลย
เออเนอะช่วยกันทำงานอะไรเงี้ย